ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเก่งตรงไหนพิธีกรดังชี้ลิเวอร์พูลทีมเกรดธรรมดาริชาร์ดคีพิธีกรรายการฟุตบอลออกโรงชี้ลิเวอร์พูลเป็นแค่ทีมเกรดธรรมดาหลังพลาดท่าแพ้ต่อนิวคาสเซิลสองต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวครับลิเวอร์พูลพลาดโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในซีซั่นนี้หมดเกลี้ยงแล้วโดยพวกเขาเหลือแค่แชมป์พรีเมียร์ลีกรายการเดียวให้ได้ไล่ล่าและมีโอกาสสมหวังสูงเนื่องจากมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลทีมอันดับสองมากถึงสิบสองแต้ม หลังจบเกมดวลกับสาลิกาดงที่เวมบลีย์คีพิธีกรของบีสปอร์ตซึ่งเคยวิจารณ์อาร์เนอร์สล็อตตั้งแต่ต้นซีซั่นว่ามีฝีมือไม่ต่างอะไรกับเอริกเทนฮากกุนซือเพื่อนร่วมชาติที่โดนแมนยูเต็ดตะเพิดไปแล้วได้ออกโรงย้ำว่าหงแดงเป็นทีมระดับธรรมดาเท่านั้นแม้จะมีแววได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตลอดทั้งซีซั่นผมไม่เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีตรงไหนและสัปดาห์นี้บอกเรามากมายว่าเขาเป็นทีมระดับธรรมดาคีระบุเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมพวกเขานำหน้าด้วยสองเหตุผลพวกเขาออกสตาร์ทได้ดีและมันเป็นเพราะทุกทีมตกต่ำกันหมดตอนนี้สล็อตพบแล้วว่าฟุตบอลอังกฤษไม่ง่าย คีเสริมอีกว่ามันแปลกมากที่พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เลวร้ายที่สุดเท่าที่ผมจำได้นับตั้งแต่ลีกก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ไม่มีทีมไหนท้าทายทีมของสล็อตได้พวกเขาสมควรได้รับพวกเขาได้แชมป์เพราะพวกเขาดีกว่าทีมที่เหลือแต่พวกเขาไม่เจอกับบททดสอบอะไรเลย เป็นไปได้อดีตแข้งแมนซิตี้ชี้เหตุโมซาลาห์ฟอร์มฝืดชิงคาราบาวครับไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษเผยเหตุผลสำคัญที่ทำให้โมเมดซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลเล่นไม่ออกเนื่องจากอยู่ในช่วงรอมฎอนหรือการถือศีลอดของชาวมุสลิมในแมตช์ที่หงแดงชวดแชมป์คาราบาวครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบังโมไม่มีบทบาทในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดศูนย์ต่อหนึ่งที่สนามเวมบลีย์ศึกคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศซึ่งชัยชนะของทัพสาลิกาดงทำให้พวกเขายุติช่วงเวลาเจ็ดสิบปีที่ผ่านโทรฟี่แชมป์ในประเทศได้สำเร็จความพ่ายแพ้ดังกล่าวเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ลูกทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตโดนปารีสแซงต์แชร์กแมงเคียตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งแมตช์นั้นซาร่าก็แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมของต้นสังกัดเช่นกัน ริชาร์ดเผยถึงเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ King of Egypt เล่นไม่ออกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่านรายการ The Rest is Football ว่าต้องไม่ลืมว่าตอนนี้ซาร่าอยู่ในช่วงรอมฎอนซึ่งเป็นช่วงที่เขาต้องอดอาหารมันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่ได้มีพละกำลังอยู่ในระดับเดิมเหมือนตอนที่เขากินอาหารได้สำหรับเขาการลงเล่นในระดับนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆผมคิดว่าทีมชุดนี้ต้องพึ่งพาโมซาลาห์มากๆมีความคาดหวังให้เขาทำประตูยิงจุดโทษยิงฟรีคิกหรืออะไรก็ตามผมลองคิดจากมุมมองของลิเวอร์พูลแล้วฟอร์มการเล่นมันไม่ค่อยดีนักบางทีในแง่จิตวิทยามันอาจมาจากผลการแข่งขันในเกมพบเปแอสเชก็ได้อดีตกองหลังแมนซิตี้ระบุ ช่วงรอมฎอนหรือการถือศีลอด ซึ่งเป็นเดือนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดตามปฏิทินอิสลาม ชาวมุสลิมจำนวนมากจะไม่กินหรือดื่มน้ำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก จะละศีลอดเมื่ออาทิตย์ตกดิน โดยเริ่มวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลโชคดีมากๆ เพราะตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติ และกว่าที่พวกเขาจะกลับมาลงแข่งอีกครั้งก็คือเกมลีกพบเอเวอร์ตันที่แอนฟิลด์วันที่ สอง เมษายนนั่นหมายความว่าซาลาห์จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติ และสภาพร่างกายน่าจะพร้อมเต็มที่อีกครั้ง เป็นเอกฉันท์ควันหลงหลังพ่ายนิวคาสเซิลในนัดชิงคาราบาวครับดูเหมือนแฟนบอลลิเวอร์พูลจะมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าควรขายแข้งคนไหนไปให้พ้นทีมเขาคือใครลิเวอร์พูลทำถ้วยแชมป์สองใบหลุดมือภายในเวลาห่างกันเพียงหกวันนับจากคืนวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคมแพ้ด่วนเป้าเปียเชตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาถึงเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมพลาดเชยชมโทฟี่ลีกคัพสมัย สิบเอ็ดพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง ในนัดชิงที่เวมบลีย์ที่ซึ่งบรรดาแนวรุกต่างโชว์ฟอร์มน่าผิดหวังกันทั่วหน้ากระทั่งโมซาลาห์พีคมาตลอดทั้งซีซั่นยังง้างไก่ไม่ได้สักหนเดียวยิ่งไม่ช่วยอะไรเมื่อหลุยส์ ดิอาซและดิโก้โชต้าต่างอยู่ห่างไกลจากมาตรฐานที่เคยดีโดยเฉพาะรายหลังหนักขึ้นถึงขั้นบรรดาเด็กหงส์ในโลกออนไลน์พร้อมใจกันแสดงความเห็นตรงกันโดยมิได้นัดหมายนิยามว่าหมดสภาพและหายนะควรขายทิ้งไปได้แล้ว ความเห็นแรกจากเจ้าของบัญชี แอทโจดิกโอนินโยระบุว่าดิโก้โชต้าไม่ใช่นักเตะคนเดิมอีกต่อไปดูหมดสภาพอย่างสิ้นเชิงทุกทีที่ได้ออกสตาร์ทและดูเหมือนแข้งขาเขาไปหมดแล้วควรขายทิ้งในซัมเมอร์นี้ รายต่อมาแอดโชต้าเดอะโกดเห็นตรงกันใช่โชต้านายต้องไปในฤดูร้อนนี้รายที่สามแอดเดดเพรส แอล เอฟ ซี แฟนคอมเมนต์ไว้ว่าพระเจ้าฉันหวังว่าโชต้าจะถูกขายในฤดูกาลหน้าฉันหมดใจกับเขาแล้วอีกรายแอดซาบาศูนย์เจ็ดชี้เปรี้ยงโชต้ายังลงตัวจริงได้ไงก่อนทุกคนเห็นกันแล้วว่าเขาหมดสภาพไปไกลแล้ว พวกเราทุกคนผิดหวังกับผลงานเมื่อวานแต่ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างพวกเราตลอดทั้งเกมเราจะกลับมาและเราจะปรับปรุงตัวเองและตอนนี้ถึงเวลาพักเบรกทีมชาติแล้วและจะก้าวต่อไปอย่างเต็มที่ในช่วงเดือนสุดท้ายของฤดูกาลนี้อิบราฮิมาโกนาเต้โพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาหลังจากนั้นก็มีแฟนบอลลิเวอร์พูลท่านหนึ่งคอมเมนต์ประมาณว่าหยุดพูดและหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองซะ จากนั้นโกนาเต้ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้สั้นๆว่ามาเล่นเองเลยสิ ฟานไดค์จุกอกชวดแชมป์คาราบาวครับให้สัญญาหงจะกลับมาเฟอร์กิลฟานไดค์ให้สัมภาษณ์ว่าก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทุกคนด้วยและนี่มันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับเราและน่าผิดหวังและเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดสิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือเราจะพยายามและต้องการที่จะกลับมาให้ได้และเราจะต้องทำให้ได้เจอกันหลังเบรกทีมชาติเกี่ยวกับอนาคตของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลก่อนสิ้นสุดฤดูกาลจะมีข่าวเกิดขึ้นตราบใดที่ผมมุ่งมั่นและมุ่งมั่นกับภารกิจข้างหน้าอย่างเต็มที่และผมรักสโมสรแห่งนี้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือตัวตนของผม ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าควีวินเคลเลเฮอร์เชื่อว่าการพักเบรกในสัปดาห์ทีมชาติจะทำให้ทีมลิเวอร์พูลนั้นกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้อีกครั้งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากเป็นเรื่องยากที่นักเตะทุกคนจะยอมรับมันได้แต่เพื่อความยุติธรรมกับนิวคาสเซิลผมคิดว่าพวกเขาสมควรได้รับมันแล้วดังนั้นผมก็ขอให้ยินดีกับพวกเขาด้วยแต่นั่นคือความผิดหวังอย่างที่สุดของเราแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับผมคิดว่าเราเองก็รู้ว่าเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้มากซึ่งนั่นอาจจะยากกว่านั้นที่จะยอมรับเพื่อความยุติธรรมกับนักเตะพวกเขาพยายามอย่างเต็มที่วิ่งสุดความสามารถแต่เราก็ทำได้ไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นี่เป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากที่สุดแล้วสำหรับเราแต่บางทีเกมทีมชาติอาจจะมาในเวลาที่ดีสำหรับเราที่จะได้พักและเคลียร์ความคิดในสมองออกไปแล้วกลับมาด้วยความสดชื่นและพร้อมลุยอีกในสองสัปดาห์มีเรื่องใหญ่ๆให้เราทำเมื่อเรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งดังนั้นเราจะพร้อมลุยผมเชื่อแบบนั้น บี บี ซี Five Live Sport รายงานว่าหลังสิ้นสุดการแข่งขันในขณะที่นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนล้มลงหรือนอนลงกับพื้นหรือบางคนที่กำลังยืนงงกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้จากนั้นภาพตัดไปที่เฟอร์กิล ฟานไดค์เขาตั้งสติและเดินเข้าไปจับมือกับแสดงความยินดีกับนักเตะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทุกๆคนที่กำลังดีใจกับชัยชนะในเกมนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นคลาสที่ยิ่งใหญ่ของเขาเขาให้เกียรติสิ่งที่ผู้เล่นของนิวคาสเซิลทำในเกมนี้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีและดีอย่างมากเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ชนะและนั่นทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะทั่วไป สตีเฟนวอร์นอกกล่าวชื่นชมเฟอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลในขณะที่เขาเดินเข้าหานักเตะคู่แข่งเพื่อแสดงความยินดีอย่างมีสปิริตอย่างมากล่าสุดฟานไดค์เองก็ให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของเขาว่าใกล้จะจบฤดูกาลน่าจะมีข่าวให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้รับรู้ว่าจะอยู่หรือไปนะครับ คิโอสควายจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าแม้จะไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นมากนักแต่ทุกครั้งที่ได้รับฮาวิเอลเลียตก็พร้อมจี้ทุ่มสุดตัวและพุ่งเข้าใส่โอกาสเพียงน้อยนิดที่เขาได้รับจากอาร์เนอร์เสมอและเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ของเกมแม้จะไม่กี่นาทีในสนามแต่เขาก็พยายามทุ่มสุดตัวและพยายามสร้างโอกาสในการช่วยเหลือทีมสร้างความแตกต่างให้กับทีมมากที่สุดและอย่างที่เห็นหนึ่งประตูเดียวของเฟเดริโกเคียซ่าให้กับทีมลิเวอร์พูลก็มาจากการแอสซิสต์ที่จ่ายทะลุช่องของเอลเลียตอีกด้วยหลังเกมเอลเลียตได้รับบาดเจ็บและเดินออกจากสนามไปด้วยท่าทางขโยกขยเยกลงน้ำหนักที่ขาไม่ค่อยจะได้ในขาซ้ายของเขาและหลังจากออกจากสนามแห่งนี้เขาก็ยังคงเดินกระโผลกกระเพกออกไปเช่นกัน อดีตเปาเห็นด้วยทริปเปียร์ไม่แฮนชิงคาราบาวครับ เดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกยืนยันรุ่นน้องทำถูกที่ไม่จับแฮนด์คีแรนทริปเปียร์เพื่อให้จุดโทษลิเวอร์พูลช่วงครึ่งแรกนัดชิงคาราบาวครับซึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ สองต่อหนึ่ง นาที สี่สิบ ระหว่างสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ เกิดจังหวะปัญหาทริปเปียร์สกัดลูกในเขตโทษระหว่างตามประกบลุยดิอาซแล้วบอลเด้งขึ้นมาสัมผัสมือหงแดงฟ้องจุดโทษแต่จอห์นบรูคเป่าในสนามปล่อยเล่นต่อและ วี เอ อาร์ ภายใต้สจวตแอดเวลยืนยันพร้อมให้เหตุผลแขนของทริปเปียร์อยู่ในตำแหน่งธรรมชาติโดยไม่มีเจตนาใช้เล่นบอล แกรี่เนวิลตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับหน้าที่กูรูในห้องส่งกล่าวเพิ่มเติม บอลโดนแขนทริปเปียร์ชัดเจนแต่ วี อาร์ บอกว่าเขายื่นแขนออกมาเพื่อการทรงตัว หากเกิดขึ้นในฟุตบอลยุโรปผมคิดว่าผู้ตัดสินจะให้จุดโทษ หลังแข่งหนึ่งวันกาลาเกอร์ผู้แขวนนกหวีดไปเมื่อปี สองพันเจ็ด จัดรายการวิเคราะห์จังหวะปัญหาประจำสัปดาห์สำหรับผมมันไม่ใช่จุดโทษ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลยุโรปนิวคาสเซิลรู้เกี่ยวกับจุดโทษทั้งหลายดี เพราะปีก่อนพวกเขาเพิ่งตกรอบแชมเปี้ยนลีก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบอลโดนมือทริปเปียร์แต่มันจบแค่นั้น จังหวะนี้ทริปเปียร์กำลังวิ่งอยู่ และท่าวิ่งของเขาทำให้บอลโดนมือ ตอนจบเกมคุณไม่สามารถจดจำเหตุการณ์นี้ได้ นั่นบอกเรื่องราวทุกอย่างแล้ว สตีเฟนวอร์นอกอดีตแบ็กลิเวอร์พูลร่วมรายการเห็นตรงกับกาลาเกอร์ ผมไม่แม้แต่จะคิดด้วยซ้ำว่าจังหวะแบบนี้จะถูกมองว่ามีโอกาสจุดโทษ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง